หมกปลานะคะ ทักทายนะคะ หมกปลาแซลมอนพี่น้องเอ้ยเบิ้ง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 นะคะ หมกปลาแซลมอนพี่น้องเอ้ยเบิ้งนะคะ ปลาแซลมอน พี่น้องเอ้ย ชิ้นใหญ่ๆนะคะ ชิ้นใหญ่ๆนะคะ หมก ขีบมันพี่น้องเอ้ย หั่นหั่นหั่น ขีบขีบขีบ ปลาแซลมอนนะคะท้องปลาแซลมอนพี่น้องเอ้ย ท้องปลาแซลมอนพี่น้องเอ้ย ไม่ได้เห็นหน้าแล้วพาคิดถึง หมกปลาแซลมอนขีบปลาแซลมอนพี่น้องมาเด้อมาซอยมาซอยกันพี่น้อง หมก ปกติบ่ค่อยมักกินดอกพี่น้องปลาแซลมอนแต่ว่ามื้อนี้คิดอยาก เออ พี่น้องขีบ โอเคนะคะ ทำงานทำเงินทำเกินเงินเดือนแม่ครัวแซ่บนะคะ แม่ครัวแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาลงไป พี่น้องเอ้ย ปลานี่มันสิ ปัด พี่น้องคีบปลานะคะ แต่ละชิ้นพี่น้องเอ้ยโอ้ย ควันกระได สาววึงให้ดอกพี่น้อง มุนเบิด มุนเบิดพี่น้อง เงียงปลามุนเบิด โอ้ย ปลาแซลมอนนะคะ พี่น้องขอยบ่เคยเฮ็ดจักเที่ย ปกติมาดามบ่ค่อยมักปลาแซลมอนพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้คิดอยาก นี่ผักอีตูใส่พี่น้องมันนี่เป็นตาแซ่บ พี่น้องผักอีตูมีใส่หลาย น้องเบิ่งติล่ะพี่น้อง มีแต่ชิ้นใหญ่ๆนะคะ ชิ้นใหญ่ๆนะคะ แดงจุ้ยๆที่พี่น้องหวานมันนะคะ ชิ้นใหญ่ๆตัวใหญ่ๆปลาแซลมอนใหญ่นะคะ แซ่บแซ่บ พี่น้อง ลวกจิ้มพี่น้องลวกจิ้มนะคะ ลวกจิ้มพี่น้องอ่อนอัวลวก แซ่บแซ่บพี่น้อง ติล่ะตัวใหญ่ มาพี่น้องเอ้ย ทำงานทำเงินทำเกินเงินเดือน เอาละ เอาละพี่น้องเอ้ย คนคนคน ปลา มานะคะ เฮ็ดด้วยกันพี่น้องเอ้ย หมกปลาแซลมอนใส่หมกแซ่บๆกินผู้เดียว กินสองมื้อก็บ่เบิดสามมื้อก็บ่เบิดพี่น้อง สิล่ะพี่น้องกันยามอยากกินหยังมาสิเฮ็ด มาดามเป็นคนแบบนี้ถ้าอยากกินหยังสิเฮ็ดกินโลดพี่น้อง เพราะว่าเป็นคนบ่มีเวียก เวียกงานการบ่สร้างเฮ็ดแต่แนวกินพี่น้อง ตอนนั้นก็จ่มว่าพุงออก พุงข้อยก็ออกคักคักพี่น้อง โอเคนะคะเฮ็ดให้กินพี่น้องมาเด้อปลาแซลมอนหมกปลาแซลมอน พริกใส่จักหน่อย โอ้ย โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว ทำงานทำงานพี่น้องเอ้ย มาเด้อบัดนี้ หมกปลานะคะ หมกปลาพี่น้อง ไอ้จักหมกจะได้จักหมก มันจะได้จักหมกหา หาหมกไว้ก่อนพี่น้อง สองสามหมก สี่หมก ได้หาหมกพี่น้อง โอเค ได้หาหมกเลย ได้หาหมกพี่น้องมันจะได้หาหมก ได้สำนักเฮ็ดสำนักเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย หมกสำนักก็ได้สำนักพี่น้อง <coughs> ห่วย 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 พี่น้อง พี่น้อง หมก หมก หมกนะคะ โอ้ หนึ่งหมกนะคะ เสร็จไปแล้วหนึ่งนะคะเสร็จไปแล้วหนึ่งนะคะ พี่น้องเอ้ยมาเด้อ เสร็จไปแล้วหนึ่งพี่น้อง หมกหนึ่งแล้วพี่น้อง หมกบอกใหญ่ ผักอีตู ใส่ผักนะคะ หมกบักใหญ่ค่ะพี่น้องห้อยใหญ่นะคะ มันได้ยักสามหมกสี่หมกก็ยังดี โอ้ย หมกบักใหญ่ มาเด้อค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย หมกปลานำกัน กินด้วยกันนะคะ เสร็จไปแล้ว สองนะคะ สองแล้วนะคะ น้องสองแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ได้หาหมกกระดอกพี่น้องสามหมกนี่ เทิงแตกเทิงบ่แตกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดลงไป ลงไป สามหมกแล้วนะคะ สามหมกแล้วพี่น้องเอ้ยสามหมกแล้วนะคะ ได้หาหมกพี่น้องเอ้ย เคียงเคียง มาเด้อสาวสารคามสาวสารคาม มาหมกมาดามมา หมก ไม่ขัดกับบ่มีพี่น้องเอ้ย โอเคนะคะ โอ้ยแตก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  พี่น้องเอ้ยแตกหมกแตก แตกไปสลับ แล้วแล้วบัดพี่น้องเอ้ย หมกไก่เขาก็แตกเบิด หมกสุดท้ายบ่ทอกันพี่น้อง <laughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ยหมก หมกกินแบบ โตน้ำมันละ มันแตกแล้วพี่น้อง เมาไปวินเอาดิบัดนี้ วินน้ำหมกไก่ วินแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคนะคะ เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย เสร็จแล้วนะคะอืมหมกไก่เหมือนกันนะพี่น้องหมกไก่นะคะ หมกปลานะคะ หมกปลานะคะ หมกปลาแซลมอนนะคะ หมกปลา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 แซลมอนนะคะ ทานด้วยกันไหมคะ เสร็จแล้วนะคะบ๊ายบายอืมรักนะคะ สารคามยกกลุ่มนะคะ ไทยแลนด์รักทุกคนนะคะอืมลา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 สาวแซ่บนะคะแม่ครัวแซ่บเวอร์นะคะบ๊ายบายอืม thank you thank you นะคะ เพจมาดาม Wan ใน YouTube นะคะ มาดาม Wan ลั่นลาสารคาม In Norway บ๊ายบายทานข้าวด้วยกันนะคะ หมกปลานะคะฝันดีค่ะ